เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู
ต้นละ
ทุเรียนต้นละ1 ตัน โอ้โหพี่น้อย ลูกเต็มต้นเลยนี่คือ
ต้นละ1 ตัน
ที่นี่โดยปกติทุเรียนหมอนทองมันจะมีแค่ประมาณ5 ภูเท่านั้นเอง
5 ภู 3 ภู
แต่ที่นี่มีทุเรียน6 ภู
6 ภู
ซึ่งถือว่ามันเป็นทุเรียนที่สมบูรณ์มาก
ใช่
พี่น้อยบอกว่าถ้าตัดวันนี้ได้ให้ทั้งต้น อันนี้คือกินได้แล้วเหรอครับ
กินได้เลยครับ
เฮ้ย เราสามารถกินบนต้นได้ไหม
กินได้ครับ
นี่ มันมีประกายออกมา คือน้ำลายก่อนหอม สวัสดีครับหนุ่มอนุวัฒน์นะครับวันนี้มาพบกับบรรดา FC หรือว่าแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งนะครับและเทปนี้เป็นเทปที่เอาใจคนที่ชื่นชอบทุเรียนชอบปลูกทุเรียนชอบรับประทานทุเรียนนะครับเราตามสัญญาครับเรากลับมาที่สวนของผู้ใหญ่น้อยจังหวัดชุมพรอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งที่แล้วนะครับเราให้ผู้ใหญ่น้อยนะครับทดสอบการใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวตราเขาเพชรนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีธรรมชาติใส่ในต้นทุเรียนไปนะครับวันนี้เราจะกลับมาพิสูจน์นะครับว่าสวนของผู้ใหญ่น้อยเนี่ยได้ผลผลิตมากน้อยขนาดไหนเนื้อของทุเรียนเป็นยังไงที่เขาบอกว่าเนื้อหนาๆเม็ดรีบๆเปลือกบางๆมันจริงหรือเปล่าที่สำคัญก็คือว่าเราจะได้มีโอกาสชิมทุเรียนของผู้ใหญ่น้อยนะฮะที่บอกว่าอร่อยอร่อยนอกฤดูเนี่ยกิโลกรัมละ200 กว่าบาทเลยนะ โอ้พี่น้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่มาตามสัญญาใช่ไหม
หุย <laughs> ทำไมรู้ว่าเรามาตามสัญญาตัดไปเท่าไหร่
ที่ 10
วันที่10เรามาใหม่วันที่10จะมาใหม่นะ
เดี๋ยวมาดูว่าเนื้อผิวสวยแบบไหน เดี๋ยวมาดูใหม่
ให้สัญญาแล้วนะจะได้กินเท่าไหร่ได้กินเท่าไหร่
จะกินเท่าไหร่
แหมเจอคนจริงอย่างนี้แหมทุเรียนลูกใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยพี่
<laughs> ก็อยากไปนานนี่
เราอยากไปนะ
ก็ทิ้งพี่น้อย ทิ้งพี่น้อยไปนานไง
ใครบอกทิ้งมาตามสัญญาไงก็เคยสัญญาแล้วว่าถ้าสมมติว่าวันไหนมันตัดได้ผมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
โอเคเนี่ย
กินได้หรือยัง
กินได้แล้ว แต่จะขึ้นไปกินได้เปล่านี่
อ้าวพี่น้อยมีท้าพิสูจน์ว่าอนุวัฒน์จะขึ้นกินได้หรือเปล่าพี่น้อยถ้าผมตัดได้เนี่ยให้ผมกลับบ้านไหม
ให้ไปเลย
ให้ไปเลยนี่สัญญาแล้วนะสัญญาแล้วนะ
สัญ
<laughs> วันนี้เอา10
ญาแล้ว
ล้อมานะ
จอดไว้ไหนสิบล้อ
<laughs> ดกทุกต้นเลยอ่ะพี่
ถึงปุ๋ย
ถึงปุ๋ย
ถึงฮอร์โมน
ถึงฮอร์โมนแล้วลูกเสมอกันด้วย
นะ พี่น้อยก็ใช้เหมือนกัน เรามาใช้ปุ๋ยไม่ใช่เคมี เคมีไม่ใช้ แล้วก็ ใช้ชีวภาพ
อ๋อ
มันก็จะช่วยได้เยอะ
ใช้อินทรีย์เราไม่เอาเคมีเลย
ใช่
ถ้าเราใช้นานไหมกว่ามันจะได้เห็นผลอ่ะพี่น้อย
2 ปี
2 ปี
เคมีไม่เอาเลยนะ
สวนอื่นกับสวนเราราคา
เขาขายกัน175 180 185
แต่ของพี่ 200กว่าเลยนะ218นะ
พี่ ขายแพงกว่าเพื่อน
เราเพิ่มไป250ได้ไหม
250 ต้องเป็นวันที่ 10-15 มกรา
อ่ะแสดงว่ามีตัดอีก250หรอ
แปลงนครนะบ้านพี่น้อยนี่ไม่ทันแล้ว
อ๋อ
แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วนะ <laughs>
นี่ แค่นี้ก็เป็นเศรษฐีแล้วครับ
เด็ดนี่
เศรษฐีเพราะอะไรเพราะดีจะพาทุกคนไปดู
ต้นละ
ทุเรียนต้นละ1 ตันปกติที่อื่นไร่หนึ่ง1 ตันแต่ที่นี่ต้นละ1 ตันโอ้โหพี่น้อย นี่เหรอพี่น้อย ลูกเต็มต้นเลยนี่คือ
ต้นละ1 ตัน
ต้นละ1 ตันฮะแล้วไม่ได้มีต้นเดียวนะมีหลายต้นมากเราทำ1 ตันแบบนี้ได้มากี่ปีแล้วพี่น้อย
ปีที่แล้วก็ต้นละตันเหมือนกัน แต่ราคาถูกกว่าไง
อ๋อปีที่แล้วพอเราเปลี่ยนปุ๋ยเปลี่ยนยา มาใช้แบบเป็นอินทรีย์แบบนี้คือก็1 ตันเหมือนกัน
ลูกก็ดก เหมือนปีที่แล้วแต่ปีนี้ดกกว่าไง
ปีนี้ตกและราคาดีกว่า
ดีกว่า
ถูกไหมเพราะปีที่แล้ว135
ก็ปีที่แล้วพี่น้อยยังไม่ได้ตั้งหลักทีเอาเลย
อ๋อ <laughs> นอกจากเขามีต้นละ1 ตันแล้วนะที่นี่โดยปกติทุเรียนหมอนทองมันจะมีแค่ประมาณ5 ภูเท่านั้นเอง
5 ภู3ภู
แต่ที่นี่มีทุเรียน6 ภู
6 ภู
ซึ่งถือว่าเป็นทุเรียนที่สมบูรณ์มาก
ใช่
เดี๋ยวเราจะได้เห็นทุเรียน6 ภูแต่ต้องรอให้ผู้ใหญ่น้อย
ต้อง รอผู้ใหญ่ <laughs> น้อยมา
<laughs> รอผู้ใหญ่มาปีนให้นะฮะ
ปีนให้
เดี๋ยวผมปีนด้วยนะ
ได้โอเคนะ
โอเค ได้ <laughs> อันนี้เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะคนที่จะมาตัดทุเรียนให้เราเนี่ยก็เป็นลูกน้องของพี่น้อยอีกทีหนึ่งนะฮะชื่อว่าผู้ใหญ่น้อย
<laughs>
อันนี้ถือว่าเป็นมือขวาจริงๆคือเจ้าของสวนนะเจ้าของสวนแล้วจะได้กินไหมผู้ใหญ่วันนี้
ครับ ได้กินครับได้กิน
อ๋อได้กินนะฮะ วันนี้ใช้วิธีการเก็บแบบไหนครับผู้ใหญ่
วันนี้ใช้วิธีการเก็บคือตัดคนเดียวนะ แอบขโมยคนเดียว
นี่ตัดคนเดียวแอบขโมยคนเดียวเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านคนสมัยก่อนเวลาเขาทำทุเรียนเนี่ยเขาทำกันสมัยนี้คือต้องรับด้วยกระสอบ
<laughs> ตัดคนเดียว ครับ ใช่ครับ
แต่สมัยก่อนนี่คือเขาเรียก
คนเดียว ตัดคนเดียว
เขา ขโมยคนเดียว
ขโมยคนเดียวตัดทำงานคนเดียว
ตัดคนเดียว นี่นะ แล้วผู้ใหญ่ก็บอกกับเราว่า ไม่ลูกไม่สุดยอดหรอก จริงๆผู้ใหญ่คือไปสุดยอดแล้ว กลิ่นหอมอ่ะ
กลิ่นหอม
กลิ่นหอมเลยอ่ะ
ครับ
อันนี้คือกินได้แล้วเหรอครับ
กินได้เลยครับ
เฮ้ย เราสามารถกินบนต้นได้ไหม
กินได้ครับให้ดูเนื้อก่อน
มันแตกแล้ว
ให้ดูเนื้อก่อน
เดี๋ยวหน่อยนะ
คาต้น
ข้างล่างได้กลิ่นไหมข้างบนหอมมากเลยนะ
<laughs>
หุย
นะ
อันนี้เขาบอกว่าสุกคาต้นถูกไหม
ถูกคาต้นถูกครับคาต้น
สุกคาต้น
ครับ
เราชิมได้เลยไหมฮะ
ชิมคนเดียวมันชิม
ใช่
ชิมก่อน
ขอโทษนะขอโทษนะที่จะต้องชิมเป็น ภูแรกอ่ะขอโทษนะครับทุกคน โอ้ยเนื้อกำลังดี
ครับไม่ลูกนี้คิด500พอ
อ๋อลูกนี้เท่าไหร่นะ
500พอ
500พอ
หวานไหมครับ
หวานอ่ะอร่อย
แต่ว่า สุกหลายวันสุกประมาณ 3-4 วันนะครับอันนี้
ขอโทษนะ ลูกเนี้ยไม่ได้เหลือเผื่อคนข้างล่างนะขอโทษ กินข้างบนหมดลูกเลยนะขอโทษ <laughs> อย่าเพิ่งยักบันไดออกเดี๋ยวลงไม่ได้ อันนี้ผู้ใหญ่ก็จะสอนวิธีการ
ลักเรียน
ลักเรียน
อันนี้ยังไม่เอาจริง
ยังไม่เอาจริงอ่านที่ทดสอบก่อนลูกมันแตกนะ
เพราะว่าไม่ลูกมันแตกขั้วไม่มีขั้วนะอันนี้คนข้างล่างต้องช่วยนะ
คนข้างล่างต้องช่วยเพราะลูกมันแตก
ครับ นี่เผื่อคนข้างล่างนะ
เผื่อคนข้างล่าง
ครับให้บันไดอยู่ใต้โคน ไอ้ลูกลักเรียนเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาจะทดสอบนะ เอาตัดหนึ่งลูกนะครับตุ๊บ
ตัดหนึ่งลูก
มาแล้วหนึ่งลูกครับ
เราใช้เงื่อนอะไรอะครับผู้ใหญ่
เงื่อนแบบธรรมดาแบบนี้ครับเห็นไหม แบบนี้เอง เดี๋ยวดึงสายก่อนเห็นไหม
เอาแค่นี้เหรอครับ
แค่นี้ครับ
เอาไม่ได้ผูกไม่ได้อะไรในนี้เหมือนมันแบบ
ไม่ต้องผูกครับ อ้าวอย่างนี้ครับ
ครับ
ถ้าเรา ตั้งอย่างนี้นะครับ เอาตั้งตึ๊บเงี้ย
อ่า
มันจะไม่ร่วงมันจะไม่หล่นยังไงนะเอายกขึ้นเหมือนเดิมนะครับ
อ่า มันจะโอ้
ยกขึ้นได้เหมือนเดิมจะเอาขึ้นไว้บนต้นเหมือนเดิมนะถ้าเจ้าของเห็น
ครับอ๋อ
แต่ว่าถ้าเราปล่อย
อ๋อมันเป็นแบบนี้เพราะเจ้าของเห็น
เนี่ยถ้าเราปล่อยเห็นไหมครับช้าๆครับช้าๆเห็นไหม จึ๊บฮะแค่นี้
อ๋อเท่านี้
คือครับคือการลักเรียน
อ๋อเป็นการลักเรียน
ครับ
โอ้วันนี้พิเศษจริงๆเพราะว่าผู้ใหญ่น้อยเนี่ยจะขึ้นไป เอาทุเรียน6ภูซึ่งถือว่าเป็นทุเรียนที่สมบูรณ์มากแล้วก็หาดูหากินหาชิมได้ยากแต่ตอนนี้ผู้ใหญ่กำลังจะขึ้นไปใช่ไหมเราก็ให้กำลังใจอยู่ข้างล่างเพราะว่าเรามีทุเรียนของเรา เราอยากจะรู้ว่าทุเรียน6ภูอ่ะรสชาติมันเป็นยังไงนะเป็นยังไงนะ
มันก็ทุเรียนครับนะ
มันก็ทุเรียน
รสชาติครับน่าจะหวานมันอร่อยส่วนนี้
นี่ เรารออยู่กินทุเรียนข้างล่างดีกว่าส่งกำลังใจให้ผู้ใหญ่นะครับ
อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นนะ
นี่ได้แล้วครับทุเรียน6ภูครับนี่ปกติแล้วเนี่ยทุเรียนโดยสวนทั่วไปก็จะมีประมาณสัก3ภู4ภู5ภูประมาณนี้แต่ถ้าทุเรียนที่มีคุณภาพจริงๆก็ประมาณ6ภูใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ถ้าทุเรียนที่ว่าสมบูรณ์ดีอาจจะมี6ภูครับอันนี้ก็มีหลายลูกพอขึ้นถึงต้นแล้วมันมี6ภูหลายลูก
แสดงว่ามันสมบูรณ์มาก
ความสมบูรณ์ครับอยู่ที่ปุ๋ยที่ยาใช่ครับอยู่ความสมบูรณ์ครับ
มันทำให้ทุเรียนมี6 ภู ช่วยสอนผมหน่อยว่าเอ๊ะดูยังไง ถึงเป็นทุเรียนที่เขาบอกปีคุณภาพ ลงต่างประเทศรับซื้อดูยังไงฮะสอนผมหน่อย
หนึ่งโรคและแมลงครับสองคุณภาพนะทุเรียนไม่อ่อนนะแต่ทุเรียนตั้ง
ครับ
75% ขึ้นไปหรือ 80% ขึ้นไปนะ
ครับ
คือทุเรียนจะมีคุณภาพถ้าต่ำจาก 75 คือทุเรียนไม่มีคุณภาพ
ลักษณะภายนอกดูยังไงครับว่าอันไหนคือทุเรียนคุณภาพอ่ะ
ลักษณะภายนอกดู สีครับ
สีเป็นยังไงครับ
สีเขียวอ่อนนะมีทองนิดๆขั้วนะครับขั้วปิงนะครับขั้วหรือว่าปิงเนี่ยครับนะก้านนะครับนะครับ
คั่วครับ คั่วปิ้ง เป็นยังไงครับก้านเป็นยังไงครับ
แล้วก็ แข็งแข็งสากมือครับ
อ๋อแข็งสากมือ
ครับแล้วก็
โอเค
บีบหนามเนี่ยจะเวลาบีบหนามเข้าหาอย่างนี้นะบีบอย่างนี้ครับจะยุบเข้าหากระเด้งกระเด้งอย่างนี้นะ
ครับ อ๋อถ้าบีบหนามมันจะกระเด้งกระเด้งเหรอฮะ
อย่า ครับแล้วก็ นมหนามเล็กเปลือกบางนะครับอันนี้นมหนามนะ
นอนมหนามครับ
นมหนามร่องกลางเนี่ยถ้าสวนไหน มีนมหนามเล็กอย่างนี้เปลือกบางครับนะถ้านมหนามใหญ่ๆเปลือกหนา
อ๋อ
คือดูลักษณะการซื้อทุเรียนนะครับบริโภค
ครับ ทุเรียนที่ดี
รูปทรงสวยลูกขมแป้นนะครับลูกแป้น
อ๋อนี่คือลักษณะคือแป้นแบบนี้
ครับทรงกรแป้นครับนะไม่ยาวไม่เป็นเข้หรือว่าไม่เป็นป๊อกแป๊กหรือลูกเป็ดอะไรเงี้ยนะ
ไม่ยาวหมายความว่า
ลูกจะยาวแหลมตุดแหลมอ่ะนะทรงยาว
อันนั้นไม่ดี
ไม่ดีครับ
ไม่ดี
น้ำหนักก็ค่อนข้างจะเบาแต่อันนี้ ป้อมลูกป้อมลูกแป้นนะเหมือนมะนาวอ่ะนะคล้ายๆกับมะนาวเนี่ยครับ
ครับ เราดูจากภายนอกแล้วฮะแต่ว่าเราเนี่ยคนเราเนี่ยนะมันจะสวยมันต้องสวยจากภายในนะผู้ใหญ่นะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มิฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปผ่าทุเรียนดูว่าเนื้อในเนี่ยสีมันสวยขนาดไหน
ครับ
รสชาติมันอร่อยขนาดไหน
ใช่
ได้ยินว่าผู้ใหญ่เตรียมเอาไว้ให้ประมาณ1คันรถใช่ไหมครับโอ้ยขอบคุณผู้ใหญ่อีกแล้วครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ขอสัก500,000ก็แล้วกัน
โอ้ยปาดเหงื่อก่อนนะ เมื่อสักครู่นะครับเราดูทุเรียนคุณภาพนะครับว่าดูจากข้างนอกเนี่ยทุเรียนคุณภาพเป็นยังไงผู้ใหญ่น้อยสอนไปแล้วนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับเมื่อกี้เราผู้ใหญ่บอกว่าลูกนี้จะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ
4.2 กิโลครับ
4 กิโล 2ดูความแม่นของผู้ใหญ่น้อยอย่าผมคิดก่อน
ครับ <laughs> อย่าเพิ่งเชื่อมาก
<laughs> ของผมมันอยู่ประมาณสัก4 กิโล4 กิโล
ครับ
1แล้วกัน
ครับ
มันจะมีผลไหมเนี่ย4 กิโล 1กับ4 กิโล 2นะคะ
ต่างกันครับ
ต่างกันไหมครับ
ครับ
สรุปแล้วทั้งหมด กี่กิโลครับ
ฮะ
3 โล 8 ครับโอ้โหแต่ลูกนี้3
3 โล 8
กิโล 8ก็
ใหญ่เนาะ
800-900 ใหญ่ฮะถือว่าตลาดที่กำลังต้องการถูกไหมผู้ใหญ่
ใหญ่นะ
ผมเห็นตอนนี้ที่ตั้งเอาไว้ก็คือมีทุเรียน6 ภูกับทุเรียนทั่วไปก็คือ 5 ภู
5 ภู ครับถ้าอาหารเยอะเนี่ยนะ
ครับ
ความสมบูรณ์ของลูกจะกลมจะแป้นนะครับ
ครับ
การที่อาหารเยอะบางอย่างสมมุติว่าลูกนี้มันจะแหลมไปนิดนึงนะฮะเพราะสาเหตุว่ากิ่งนี้ถ้าเห็นไหมกิ่งนี้มีตั้งหลายลูกนะกิ่งเล็กแต่มีลูกหลายลูกครับ
อ๋อ ครับ
ทำให้อาหารอาจจะไม่เพียงพอนะทำให้ผอมนะแต่อันนี้คนอ้วนความสมบูรณ์
อ๋อนี่ รีบๆแบบนี้
ใช่ครับอาจจะมีหายไปภูนึงนะมีรีบไปภูนะแต่นี่ก็มีเนื้อนิดหน่อยนะครับนี่คือ
รีบไป ครับ แล้วเนื้อล่ะครับผู้ใหญ่
ได้ เนื้อก็ ปกติครับถ้าทุเรียนมีความสมบูรณ์เนื้อก็สีสวย
อ่ะเดี๋ยวเราลองมาผ่าดูเนื้อนะครับ
ครับ
น้ำลายไหลโอ้ยไม่ใช่
<laughs> ทุเรียนเนี่ยถ้าให้ดีอีกสักอาทิตย์หนึ่งตัดครับเนื้อจะสีจะเข้มกว่านี้นะครับ
อ๋อ
อันนี้เนื้อยังไม่เข้มเท่าที่ควรเพราะยังไม่ครบกำหนดนะ
ยังไม่ครบกำหนดแต่วันนี้เราทำให้ดูว่า
ครับ ทำให้ดูก่อนนะครับว่าคุณภาพเนื้อเป็นยังไงครับ
คุณภาพมันเป็นยังไงบ้าง อ๋อ
ดูเนื้อก่อน
โอ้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  ที่เขาบอกว่าทุเรียนดีนี่ต้องยังไงฮะ
ก็เนื้อสีสวยเนื้อแน่นครับ
ครับ
ครับความหวานมันพร้อม แป้งน้ำตาลต้องมีครบ
ครับก็ต้องเป็นเนื้อหนาเม็ดลีบเปลือกบาง
เปลือกบางใช่ครับ
นี่ มันมีประกายออกมา คือน้ำลายก่อนหอม กำลังดีเลยผู้ใหญ่
ครับ
กัดเข้าไป <laughs> กัดไปหลายคำยังไม่เจอเม็ดนี่
หวานไหมครับ
นะครับ เม็ดนิดเดียวเองหอมหวาน นี่
เนื้อหนาครับ เม็ดลีบนะครับเห็นครับเม็ดลีบเอาเดี๋ยวพี่หนุ่มชิมแล้วก็ยกเม็ดขึ้นมาเลย
ชิมยังไงครับ
เอายก เห็นเม็ดนะครับเม็ดลีบนะครับ
โอ้ เม็ดนิดเดียวเองอ่ะแต่ว่าเราไม่ได้อยากได้เม็ดเราอยากได้เนื้อ
ครับเม็ด เนื้อ
<laughs> นี่ฮะ เนื้อหนามาก โอ้ต้องบอกทุกคนว่าฟินมากครับการกินทุเรียนนอกฤดูรสชาติดีมากเลยฮะหายอยากใช้คำนี้แล้วกัน <laughs> ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่น้อยแล้วก็พี่น้อยมากนะครับที่มาให้องค์ความรู้เกี่ยวกับการปลูกทุเรียนนะครับที่ได้จากการใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวตราเขาเพชรเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีธรรมชาตินะครับซึ่งทั้งหมดนี้ได้จากงานวิจัยแล้วก็มาพิสูจน์แล้วนะครับว่าผลผลิตต่างๆออกมาได้ดีแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับเห็นไหมฮะทุเรียนเหล่านี้สวยครับขายได้เท่าไหร่นะกิโลกรัมละ200กว่าบาท
200 กว่าบาทครับ
ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะปรึกษาหรือว่าทดลองใช้นะครับผม ส่งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วติดต่อไปได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณผู้ใหญ่น้อยขอบคุณพี่น้อยขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ